สวัสดีครับสเก็ตข่าวมาแล้วนะครับสเก็ตข่าวแรกวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูพาเหรดเด็กๆนะครับไปกันเลยครับโรงเรียนอนุบาลลพบุรีครับ มีงานกีฬาสีประจำปีนะครับมีขบวนพาเหรดเดินตามเส้นทางเนี่ยร่วมกิโลเมตรเลยนะครับส่วนหัวขบวนก็คือวงดุริยางค์นั้นเข้าไปรอในสนามนานแล้วแต่ว่าขบวนมันยาวครับก็เข้าไปในสนามไม่หมดสักทีดูวงดุริยางค์ครับเล่นกันจนเหนื่อยเลยนะครับคนถือกลองด้านหน้าเนี่ยทั้งวางกลองกับพื้นก็แล้วครูผ่านมารีบเอากลองขึ้นมาพาดบ่าเหมือนเดิมก็แล้วครับสุดท้ายขบวนก็ยังเข้ามาได้ไม่ถึงสักทีดูนะครับท่าทางวงดุริยางค์ของเราสงสัยวันนี้จะไปไม่รอดแล้วนะครับตีกันมานานเหลือเกินตีกันจนเพื่อนร่วมวงบอกว่าเอ๊ะทำไมวงดุริยางค์เราวันนี้เล่นแปลกๆอ๋ออุปกรณ์ให้สัญญาณนี่เลยครับน้องคนนี้ที่เหงื่อตกอยู่คนนี้ครับไปจับได้แล้วครับตีนานจนฉาบแตกเลยครับไม่ได้แตกที่เดียวด้วยนะครับแตกเป็นเสี่ยงๆเลยและดูวิธีการแก้ไขครับฉาบใหม่ไม่มีครับบิดให้เข้าที่เดิมแล้วก็ตีเหมือนเดิมเลยครับ